สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องคนบ้านดอย channel สิบห้าหลอกโขกหลอกปลาคือเก่าอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มาคนเดียวได้จ้ะมาเนี่ยฝากนะเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ากดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้ะหมุนปลาอีกคือเก่าคือเดิมจ้ะช่วงนี้ก็สถานการณ์ลำบากเนาะจ้ะเนาะหากินไปน้ำปลาน้ำอันนี้แหละจ้ะพี่น้องยุ่งก็หลายเด้ฝนตกแห้งเนาะจ้ะเนาะมาหาเลาะเห็ดมาสวงเสาก็ได้ไปแล้วจ้ะเห็ดกินไปแล้วก็มาใหม่หนจ้ะโคกปลามาผู้เดียวจ้ามาหาเลาะเมืองเห็ดเมืองฮอนเนาะจ้ะเนาะมาลุ้นน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องจะเป็นตะมันบ่เนาะมันขึ้นมาเสานี่ก็ยังไข่เนาะพอสองหมูสองหมูใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะเห็ดปวกแดงกับเห็ดปวกจิกเนาะจ้ะเนาะเนาะมาพอแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดปวกพุ่นมันซ่อนบ่ครับอีกอยู่พุ่นพี่น้องบ่อยากเว้าดังแคมทางแคมทางพุ่นเบิ่งน้องกันเด้อจ้ะพี่น้องเก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้ากระตาเฮากับบ่มีหยังกลับมาหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องกล้องก็อยากสั่นแหน่เด้อจ้ะขอตั้งกล้องก่อนพี่น้องบ่เอาหลายแล้วจ้ะพี่น้องมีแต่งามแค่ทาง ติดทางจ้ะพี่น้องติดทางแล้วจ้ะพี่น้อง สิบ่เว้าหยังหลายนะจ้ะนะถอดถอดถอดสิบ่เว้าหยังหลายดอกพี่น้องมันติดทางจ้ะ มันแล้วจ้ะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นสิว่าเพิ่นสิมานำ เพิ่นเลยเปลี่ยนใจบ่มานำเนาะ มาผู้เดียว จ้ะพี่น้อง หลายคักพี่น้องเอ้ย กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้องแชร์ออกไปจ้ะพี่น้อง แชร์นำแม่นะจ้า แชร์รัวๆกดไลค์กดแชร์รัวๆเลยจ้ะพี่น้อง แชร์ออกไปพอได้มีกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีแค่นี้เด้อพี่น้อง เต็มที่อยู่จ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่มุมนี่ มามุมนี้อีกจ้ะพี่น้อง มุมนี้อีกมุมนี้อีก พี่น้องเอ้ย กล้องล่มกล้อง <laughs> ของเครื่อง ต่อกันมาอีกพี่น้องต่อกันมาอีก ปุ่นอยู่ในก็มีจ้ะ ถอดออก พี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้า โอ้ยเด็ดเอาพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ย เห็ดหมูนี่หมูใหญ่แห้ง อืม แต่ดอกงามพี่น้อง แตกครับโอ้ เสียมเขี่ย หักเบิดพี่น้อง แคมทางเนาะ ตื่นเต้นน้ำแน่ ปวด หมูเดียวพี่น้อง ก็เต็มกระตา มันอีแล้วมันนี่ มารอบสองก็ได้ รอบแรกตั้งแต่เช้าก็เต็ม เกือบเต็มตาอืม เห็ดปวก อิหยังละเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกจิกนั่นแหละพี่น้องแต่มันดอกใหญ่ อืม คือสิเบิดซำนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันติดทางดำจ้ะพี่น้อง ไกลๆเนาะ ก็เลยย้านคนเห็น แคมริมทางเลยนะจ้ะป่าริมทาง คลิปจำนี้ฮะ ก็สิขอจบคลิปได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณด้วยจ้ะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากส่องน้องนิ้งนำแน่ด้วยจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจนำแน่ด้วยจ้า ช่องน้องนิ้งกำลัง เปิดเนาะจ้ะเนาะกำลังเห็ดใหม่ เสียงรถจ้ะพี่น้อง มันติดทางเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาก็สิหาเลาะมันจังเล็กจังน้อยเฮาก็สิเมื่อบ่เห็นเฮาก็สิเมื่อนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อจ้า ส่วน เอฟ ซี เก่าก็ฝากตามกันต่อไปเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังแรงใจให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า ทุกๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ